สวัสดีครับ ขอแนะนำ ประกันภัยขนส่งสินค้านะครับ หรือว่าประกันภัยรับผิดผู้ขนส่งนะครับ วันนี้เราขอแนะนำของมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ประกันภัย ความ ผิดของผู้ขนส่งนะครับ หรือ clt นะครับหรือพูดง่ายๆคือประกันขนส่งสินค้า ประกันรับผิดผู้ขนส่งอะไรก็ว่ากันไปครับ พูดง่ายคือประกันสินค้านั่นแหละครับ ก็ประกันขนส่งสินค้านะครับ ก็ของมิตรแท้รับตั้งแต่เป็นรถหัวลากรถบรรทุก ติดตู้ทำความเย็นติดตู้ติดข้อแบบนี้นะครับ ส่วนแล้วก็ติดตู้ทึบแบบนี้นะครับ หลักๆนะครับ ส่วน เบี้ยประกันภัยนะครับ เบี้ยประกันภัยจะเป็นแบบรายปีนะครับ ลูกค้ารายปีวิ่งในประเทศนะครับ ก็เงื่อนไขหลักๆนะครับ ถ้าเป็นหัวลากนะ ถ้าเป็นหัวลากแบบนี้ หัวลากที่บรรทุกเองไม่ได้ หัวลากก็คือเขาจะยึดตามทะเบียนตัวหัวนะครับ ทะเบียนตัวหัว ส่วนที่เป็นพ่วงแบบนี้ก็ยึดตามทะเบียนตัวหัวเหมือนกันนะครับ พูดง่ายเราส่งเอกสารทำประกันภัยก็ส่งเอกสารตัวหัวเข้ามานะครับ เงื่อนไขความคุ้มครองนะครับ หลักๆก็จะเป็น ตามนี้นะครับ อุบัติเหตุที่เกิดจากทางรถนะครับทำให้สินค้าได้รับความเสียหายนะครับ นี่ หรือว่าจะสอบถามเงื่อนไขความคุ้มครองเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับสำหรับประกันภัยรับผิดผู้ขนส่งสินค้านะครับ เราก็มีเคสมีตัวอย่างให้คำแนะนำเยอะแยะนะครับ ลองทักติดต่อเรามาได้นะครับ เราจะให้ไลน์ไว้ อันนี้ ตารางเบื้องต้นนะครับ ตารางเบื้องต้น ยกตัวอย่าง ทุน100,000เบี้ยประกันภัย 4,840 บาท ทุน 500,000 ก็ 9,670 บาท ทุน 1 ล้านก็ 12,900 บาทนะครับสำหรับมิตรแท้ประกันภัยในลักษณะสินค้ากลุ่มทั่วไปนะครับ เป็นเบี้ยรายปีนะครับ เบี้ยรายปี ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ลักษณะรถประเภทนี้ รถประเภทนี้ทำได้ไหม หรือว่าสินค้าประเภทนี้ทำได้ไหม ก็มันก็จะมีเงื่อนไขความคุ้มครองที่ แยกออกมาเอ้ยไม่ใช่ที่แยกออกมา เงื่อนไขความคุ้มครองที่ลูกค้าต้องทราบก่อนทำประกันภัย เราก็จะขออธิบายอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเรามาได้ครับ ประกันภัยขนส่งสินค้านะครับขอบคุณครับ